เวฑู จะ เทวา สะหะลี จะ อัสสมา จะ ทุเว ยะมา จันทัสสูปะนิสา เทวา จันทะมาคู ปุระขิตา สุริยัสสูปะนิสา เทวา สุริยะมาคู ปุระขิตา นักขัตตานิ ปุระขิตวา อาคู มันทะพะราหะกา วะสูนัง วาสะโว เสฏโฐ จะ สักโก ปาคะ ปุรินทะโท ทะเสเต ทัสสะทากายา สัพเพ นานัตตะวัณณิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยัสสะสิโน โมทะมานา อะภิกามุง ภิกขุนัง สะมิติง วะนัง อัฏฐาคู สะหะภู เทวา ชะละมักขิสิขาลิวะ อริฏฐกา จะโรชา จะ อุมมาปุพพะนิภาสิโน วะรุณา สะหะธัมมา จะ อัจจุตา จะ อะเนชะกา สูเลยยะรุจิรา อาคูอาคูวาสะวะเนสิโน ทะเสเต ทัสสะทากายา สัพเพ นานัตตะวัณณิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยัสสะสิโน โมทะมานา อะภิกามุง ภิกขุนัง สะมิติง วะนัง สะมานา มหาสะมานา มานุสา มะนุสุตตะมา ขิทธาปะทูสิกา อาคูอาคูมะโนปะทูสิกา อัฏฐาคูหะระโย เทวา เยจะโลหิตะวาสิโน ปาละคา มหาปาละคา อาคูเทวา ยัสสะสิโน ทะเสเต ทัสสะทากายา สัพเพ นานัตตะวัณณิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยัสสะสิโน โมทะมานา อะภิกามุง ภิกขุนัง สะมิติง วะนัง สุกากะลุมหา อรุณา อาคูเวขะนะสาสหะโอทาตะไคยะหา ปาโมคา อาคูเทวา วิจักขณา สทามตา หาระคะชา มิสกายะจะ ยัสสะสิโน ทะนะยัง อาคาปะชุนโน โยทิสา อภิวัสสติ ทะเสเต ทัสสะทากายา สัพเพ นานัตตะวัณณิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยัสสะสิโน โมทะมานา อะภิกามุง ภิกขุนัง สะมิติง วะนัง เขมิยา ดุสิตา ยามากัฏฐกา จะ ยัสสะสิโน ลัมภิตกา ลามะเสฏฐา โชตินามา จะ อาสาวะ อา นิมมานรติโน อาคู อัฏฐาคู ปะระนิมมิตา ทะเสเต ทัสสะทากายา สัพเพ นานัตตะวัณณิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยัสสะสิโน โมทะมานา อะภิกามุง ภิกขุนัง สะมิติง วะนัง สัทเทเต เทวะนิกายา สัพเพ นานัตตะวัณณิโน นามันนะวะเยนะ อาคันชุง เยจัญเย สะทิสาสหะปวุตตชาติมะขีลัง โอคะติณณะมะนาสะวัง ทักเขโมคะตะรังนาคัง จันทังวะอสิตาติยังสุภัมมา ปะระมัตโตจะปุตตา อิทธิปะมะโตสหะสนังกุมาโรติโสจะโสปาคะสมิติงวนัง สหัสสพมะโลกานังมหาพมาภิติฏฐติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโย ยะสัสสิโส สะเสทะเสถะ อสิอิสราอาคุปัจเจกวะสะ วัตติโนเตสัญจะมัชฌะโตอาคาหาลิโตปะริวาริโตเตจะสัพเพ อภิกันเตสินเทเทเวสะธัมมะเก สะมาระเสนาอภิกามิปัสสะกัณณหัสสะมันทิยังเอถะ คันนะหะทะพันธะทะ ลาเคนะพันธมัตถุโวสมันตาปริวาเรถะมาโวมุญจิตถะ โกจินังอิติตัฏฐะมหาเสโนกัณณหะเสนังอเป สยิปนินาตะละมาหัจจะ สรังกัตวานะเพละวังยถาปวุสโกเมโคทนะยันโตสวิชุโกตถาโสปจุทาวัตติสยัง พุทโธอะ สะ ยังวะเส ตัญจะสัพพังอภิญญายะวะวะคิตวานะจักขุมา ตะโตอามันตะยิ สัทธาสาวเกสาสเนละเตมาละเสนาอภิกันตาเตวิชานาถะภิกขโวเตจะอัตตปะมะกะลุงสุตวาพุทธัสสะสาสนังวิตะระอาเคหิปกามุงเนสังโลมัมปิอินชะยุงสัพเพวิชิตะสังคามาพยาติตายาสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติ เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาพาราณสิยังวิหรติอิสิปตะเนมิคทาเยตัตตระโคภควาปัญจวัคคีเย ภิกขุอมันเตสิเทวะเมภิกขเวอันตะอันตาปภชิตะเอนะนะเสวิตพาโยจายังกาเมสุ กะมะสุขันลิกานุโยโคหิโน คัมโมโพทุชนิโกอนะริโยอนัตถ สันหิโกโยจายังอัตตกิระมะทายุนุโยโคทุโกอริอนะริโยอนัตถสันหิโต เอเต <coughs> เตภิกขเวอุโภอันเตอนุปคัมมะ มัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะ <coughs> อภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ <coughs> กัตตมาจะสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปาสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ อายะเมวะอริโยอัตถังคิโกมัคโคเสยทิทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโต สัมมาอาชีโว สัมมาวายาโม สัมมาสติ สัมมาสมาธิ อะยังโขสา ภิกขเว มัชฌิมาปฏิปทา ตถาคเตนะ อภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปาสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ อิทังโขปนะ ภิกขเวทุกขัง อริยสัจจังชาติปิ ทุกขาชราปิทุกขามลายัมปิทุกขัง โสกปริเทเว โสกปริเทวะทุกขโทมะ นัสสุปายาสาปิทุกขาอปิเยหิสัมปโยโคทุกโขปิเยหิวิปโยโคทุกโขยัมปิชังนลภติตัมปิทุกขังสักขิเตนะปัจจุปาทานขันธาทุกขา อิทังโขปะนะภิกขเวทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังยายังตัณหาโพนภ วิกานันทิราคะสหคตาตตระตตราภินันทินีเสยทิทังกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหา อิทังโขปะนะภิกขเวทุกขนิโรโธอริยสัจจังโยตัสสาเยวะตัณหายะอเสสวิราคะนิโรโธจาโคปตินิสักโคมุตติอนาลโยอิทังโขปะนะภิกขเวทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจัง อายะเมวะอริโยอัตถังคิโกมะโคเสยทิทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโตโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาสวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ อิทังทุกขังอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชาอุทปฏิอโลโกอุทปฏิตังโคปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญเยยันติเมภิกขเวปุเพอนะนุสุเตสุ ธัมเมสุจักขุงอุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชาอุทปฏิอโลโกอุทปฏิ ตังโคปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญาตันติเมภิกขเวปุเพอนะนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชาอุทปฏิอโลโกอุทปฏิ